อีกหนึ่งเกมที่น่าดูมากๆในค่ำคืนวันนี้นะครับเวลา 3:15 นาทีหงแดงลิเวอร์พูลทีมแชมป์เก่าวันนี้จะเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการเป็นทีมอย่างแมวดำซันเดอร์แลนด์ครับทีมที่ถือว่าสร้างเซอร์ไพรส์ได้ดีเหลือเกินนะครับในฤดูกาลนี้พวกเขาทะยานขึ้นสู่อันดับที่ 6 ของศึกพรีเมียร์ลีกครับหลังจากที่ผ่านไป 13 เกมฟอร์มการเล่นนี้สุดยอดมากครับ ซันเดอร์แลนด์ครับผลงานในการเล่นนี้13 เกมก่อนนั้นนี้ชนะ 6 เสมอ 4 แล้วก็แพ้ไป 3 ตอนนี้เก็บไป 22 แต้มนะครับถือว่าผลงานถ้าวันนี้พวกเขาเก็บ 3 แต้มได้ซันเดอร์แลนด์จะกระโดดขึ้นมาอยู่อันดับที่ 3 ของตารางเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าก็ต้องไป ลุ้นอีกทีนึงนะครับว่าผลการแข่งขันของเชลซีวิลล่านี่จะเป็นอย่างไรก็มาว่ากันแต่มีโอกาสลุ้นขึ้นถึงอันดับ 3 ถ้าเก็บ 3 แต้มได้นะครับ ส่วนลิเวอร์พูลก็ถือว่ากลับมาแบบถูกที่ถูกเวลาแบบเฉียดฉิวพอดีเป๊ะเลยนะครับก็เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็สามารถบุกไปชนะทีมอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดได้ 2-0 แล้วก็เป็นรูปเกมที่ถือว่าฟอร์มก็ดีกว่าหลายๆเกมที่ผ่านมาลิเวอร์พูลครับ13 เกมที่ผ่านมาชนะไป 7 แล้วก็แพ้ไป 6 ยิง 20 เสีย 20 นะครับแล้วก็ตอนนี้อยู่อันดับที่ 8 ของตารางมี 21 แต้มด้วยกันวันนี้ถ้าเกิดสามารถเก็บ 3 แต้มได้ก็มีโอกาสลุ้นที่จะไปอยู่อันดับที่ 5 อันดับที่ 6 ของตารางเลยทีเดียวนะสำหรับทางลิเวอร์พูลนะครับนี่คือโดยรวมส่วนฟอร์มการเล่น ในช่วงหลังนะครับทีมอย่างซันเดอร์แลนด์นี่ผลงานโดยรวมถือว่าเป็นทีมที่แพ้ยากมากนะครับ6 เกมหลังสุดในการเล่นเกมพรีเมียร์ลีก ซันเดอร์แลนด์ชนะคู่แข่งไป 3 นัดเสมอ 2 แล้วก็แพ้แค่เกมเดียวโดยเกมเดียวที่พวกเขาแพ้ครับก็คือเกมบุกไปเยือนฟูแล่มแพ้ไป 0-1 แต่อย่างไรก็ตามครับนัดล่าสุดที่ลงเล่นก็สามารถกลับเข้าสู่ฟอร์มเก่งได้ชนะบอร์นมัธไป 3-2 นะครับก็ฟอร์มการเล่นก็อย่างที่เรียนไปไม่ธรรมดา ส่วนลิเวอร์พูล ก่อนหน้านี้ 3 เกมที่ผ่านมานะครับก็แพ้รวดแต่อย่างไรก็ตามก็กลับมาได้ในเกมนัดล่าสุดก็ได้ขวัญและกำลังใจที่ดีมาและที่สำคัญครับสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเกมนัดที่ผ่านมาลิเวอร์พูลได้กลับมานอกจากโมเมนตัมสำคัญแล้วนะครับระบบการเล่น อาร์เน่ชล็อตกล้า drop โมซาร่าแล้วก็เอานักเตะอย่างโดมินิกโซบอสไลครับขึ้นไปเล่นปีกขวาแทนแล้วก็ฟลอเรียนเวียตเล่นในตำแหน่งเบอร์ 10 ปีกซ้ายกักโปหน้าเป้าเป็นอเล็กซานเดอร์อีซักแดนกลางแม็กอลิสเตอร์คู่กับกราเฟนแบกเกมรับมีโคนาเต้มีเฟกิลฟันไดแบ็กซ้ายเป็นมีรอสเคอร์เคสแบ็กขวาใช้โจโกเมสผู้รักษาประตูเป็นอลิซงเบเกอร์แผนเนี้ยสำหรับผมว่าถ้าณชั่วโมงนี้นะครับก็ถือว่าดูโดยรวมมันค่อนข้างลงตัวการใช้โจโกเมสเล่นในตำแหน่งแบ็กขวาได้ประโยชน์เยอะมากนะครับดีกว่าเอาโซบอสไลน์ไปเล่นมันเสียของดังนั้น ผมมีความรู้สึกว่าซันเดอร์แลนด์ฟอร์มการเล่นถึงแม้ว่ามันจะดีก็จริงนะครับแต่ ถ้าลิเวอร์พูลจัดตัวผู้เล่นแผนชุดเดิมก็เชื่อว่าศักยภาพของลิเวอร์พูลนะครับนักเตะอย่างโฟเรียนเวียตนั้นที่ผ่านมาก็ถือว่าเล่นได้ดีดูมีอิสระนะครับนักเตะอย่างโซบอสไลก็เล่นได้ตามมาตรฐานของเขาอยู่แล้วนะครับไอ้กักโปก็ยิง1จ่าย1ก็ฟอร์มใช้ได้อเล็กซานเดอร์อีซักจากที่ผลงานเน่าๆมาเกมนัดล่าสุดก็ยิงได้ครับทุกอย่างมันดูดีไปหมดเกมรับก็ไม่ได้ว่าหลุดนะครับฟานไดโคนาเต้ก็เล่นดีโจโกเมสก็เกมรับเหนียวแน่นเติมเกมรุกขึ้นไปช่วยเพื่อนร่วมทีมได้ ดังนั้นผมว่าถ้า อาร์เน่ชล็อตเขายังใช้แผนเดิมยังไม่ต้องรีบร้อนใช้บังโมครับผมว่า มีโอกาสที่จะสามารถชนะซันเดอร์แลนด์ได้แต่วันนี้ ถ้าเกิดธาตุไฟเข้าแทรกยังไม่มั่นใจในตัวเองเกิดกลับไปใช้แผนแบบเดิมๆที่เอา โดมินิกโซบอสไลครับไปเล่นเป็นแบ็คขวาแล้วก็ปีกขวาใช้บังโมผมว่าลิเวอร์พูลก็มีโอกาสพังคาบ้านได้อีกหนึ่งเกมนะครับดังนั้นผมว่าการจัดตัวสำคัญมากๆในวันนี้ซึ่งเท่าที่ผมดูนะอันนี้ผมดูจาก Flashscore ก่อนแล้วกันนะครับว่าเขาคาดการณ์กันว่าวันนี้ใครจะลงนะ Flashscore คาดการณ์ตรงกันกับ WhoScored นะ ผู้รักษาประตูอลิซงเบเกอร์เซนเตอร์ฟันไดโคนาเต้แบ็กซ้ายเคอร์เคสแบ็กขวาเป็นโซบอสไลซึ่ง WhoScored ก็วิเคราะห์แบบนี้นะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะเป็นอย่างไรในวันนี้นะครับส่วนแดนกลางครับมีฟอเรียนเวียตกาเฟนแบกแม็กลิสเตอร์กักโปอีซักและปีกขวาจะเป็นโมซาร่า เหมือนกันเลย WhoScored ก็คาดการณ์แบบนี้เหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะถ้าว่าผมว่าจัดแผนเนี้ยมีโอกาสโดน ซันเดอร์แลนด์ว่ะ ส่วนซันเดอร์แลนด์นะครับวันนี้ตัวหลักๆก็จะมีโรบินโรฟนะครับผู้รักษาประตูเกมรับมีเทรอูมนอร์ดีมูเกเล่นะครับแดนบัลลาดแล้วก็มีเกียตุยด้าเลนิวโดนะครับส่วน แผงมิดฟิลด์ก็จะมีเบอร์ทันตราเล่กานิชาก้าโนอาซาดิกี้นะครับเอนโซเลฟีแล้วก็หน้าตัวเป้าเป็นวินสันอีซีดอร์นี่ก็เป็นชุดที่พวกเขาเล่นกันมาโดยตลอดในฤดูกาลนี้ครับก็น่าสนใจนะวันนี้การจัดทัพของลิเวอร์พูลผมว่ามันคือสิ่งสำคัญมากๆนะครับว่าจะชี้เป็นหรือชี้ตายนะครับส่วนสถิติคู่นี้ในการพบกันนะครับ15 เกมหลังสุดที่แอนฟิลด์ปรากฏว่าลิเวอร์พูลนะครับไม่เคยแพ้กับซันเดอร์แลนด์เลยนะครับ15 เกมหลังสุดที่เจอกันสถิติก็ข่มยับนะแต่ว่าฤดูกาลนี้กับฤดูกาลก่อนๆหน้านี้มันต่างกันเพราะปีนี้ซันเดอร์แลนด์ก็มาดีนะครับ น่าสนใจนะว่าวันนี้ การจัดตัวนี้จะเป็นอย่างไรนะครับผมขออนุญาตแล้วกันนะไหนๆก็ไหนๆแล้ว ผมไปดูที่สปอร์ตโมอีกหนึ่งเจ้าแล้วกันนะครับที่ถือว่าการวิเคราะห์อะไรอย่างเนี้ยก็ไม่ค่อยจะผิดพลาดนะกับการ วิเคราะห์ตัวผู้เล่นในการลงเล่นนะครับ ถ้าเป็นฝั่งของสปอร์ตโมวันนี้ เดี๋ยวขอดูกัน สปอร์ตโมบอกว่า ผู้รักษาประตูนี้จะเป็นอาลีซงเกมรับก็จะมี เคอร์ติสโจน โคนาเต้ฟกิลฟันไดแอนดรูโรเบอร์สันเกมรับมีแม็กอลิสเตอร์กราเฟนแบกแล้วก็ซูบอสไลฟอเรียนเวียตกักโปส่วนหน้าเป้าเป็นอเล็กซานเดอร์อีซักอันนี้อาจจะแตกต่างกันนะครับ ว่ะวันนี้ ก็ถือว่าน่าสนใจกับการจัดตัวนะผมว่าต้องดูกันยาวๆนะครับส่วนโคดี้กักโปเดี๋ยวนะไม่ขอไป ก็ไม่ได้มีรายงานการอาการบาดเจ็บนะสำหรับโจโกเมสนะครับตัวบาดเจ็บก็มีไบเซติชลีโอนี่ฟิมปง3ตัวนี้บาดเจ็บ ที่เหลือก็พร้อมลงเล่นนะครับอ่ะมาลุ้นกันแต่ขอให้ใช้ชุดเดิมแล้วกันถ้าใช้ชุดเดิมผมว่าลิเวอร์พูลชนะได้แต่ถ้าเป็นเอาโดมินิกซูบอสไลไปเล่นเป็นแบ็คขวาผมว่าลิเวอร์พูลมีสิทธิ์โดนวันนี้นะครับแต่เพื่อนๆล่ะครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคิดว่าลิเวอร์พูลจะเอาตัวรอดได้หรือเปล่าในวันนี้ครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืม FC Online ครับใครที่อยากลองเล่นพี่เท่งดูครับพี่เท่งเข้าสู่เกม FC Online นี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็หลายคนที่เคยเล่นที่ลองเล่นมาแล้วนะครับบอกว่าพลังนี่ไม่แพ้เทียรี่อองรีเลยนะครับพลังโหดจัดๆก็เปิดให้โหลดกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตั้งแต่วันที่2ธันวาคมเป็นต้นไปนะครับฝากด้วยกันนะครับกับเกมฟุตบอลที่มันที่สุดครับ FC Online เล่นกับคอมถึงจะมันที่สุดนะครับ